เราจะมาดูกันในส่วนของ หน้าทะเบียนไปรษณีย์นะคะ หน้าทะเบียนไปรษณีย์จะประกอบไปด้วย ทะเบียนอัตราค่าบริการ ทะเบียนอัตราค่าบริการพิเศษ ทะเบียนประเทศและโซนบริการ ทะเบียนประเภทการส่งไปรษณีย์ ทะเบียนอำเภอและรหัสไปรษณีย์ เราจะมาดูกันในแต่ละตัวนะคะ จะมาดูในส่วนของทะเบียนอัตราค่าบริการก่อน ในช่องสีเขียวจะเป็นการแสดง อัตราค่าบริการในส่วนของน้ำหนัก หรือมูลค่า ช่องสีฟ้า จะเป็นการบอกถึงค่าบริการ ส่วน ในช่องสีขาวก็จะเป็นในส่วนของอัตราค่าบริการของโซนต่างประเทศนะคะ เช่น จดหมายในประเทศส่งแบบธรรมดา มีน้ำหนักอยู่ที่ 2,000 กรัม ก็จะมีค่าบริการ 20 บาท แล้วเราก็จะมาดูในส่วนของปุ่มนะคะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มหน้าสุด ย้อน ปุ่มต่อไป ปุ่มท้ายสุด ปุ่มค้นหา ปุ่มแก้ไข และการพิมพ์รายงานนะคะ และปุ่มออก เมื่อคุณต้องการที่จะทำการแก้ไขนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มแก้ไข ในข้อนี้ ในส่วนนี้นะคะ คุณต้องการที่จะแก้ไขเป็นแบบไหน ก็ให้ระบุรายการลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการคลิกปุ่มบันทึก ในที่นี้หากท่านต้องการที่จะทำการแก้ไข ให้ทำการแก้ไขเฉพาะค่าบริการในช่องสีฟ้านะคะ ในส่วนของช่องอื่น ห้ามทำการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น ทะเบียนอัตราค่าบริการพิเศษ ทะเบียนอัตราค่าบริการพิเศษเป็นทะเบียนที่ใช้ในการคิดค่าบริการที่แยกออกไป เช่น มีการลงทะเบียน การนำจ่ายด่วน บริการตอบรับ บริการตอบรับด่วนพิเศษนะคะ ในส่วนของอัตรานั้น ถ้าหากคุณต้องการที่จะทำการแก้ไข ก็ให้คลิกปุ่มแก้ไข และทำการแก้ไข อัตราค่าบริการ ในแต่ละช่องได้นะคะ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จแล้ว ก็ให้ทำการคลิกปุ่มบันทึก และคลิกปุ่มออกค่ะ และเราจะมาสังเกตดูอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของอัตราค่าบริการพิเศษก็จะมีในส่วนของ อัตราในส่วนของ ในประเทศ กับ ต่างประเทศนะคะ ทะเบียนประเทศและโซนบริการ ทะเบียนประเทศและโซนบริการเป็นทะเบียนเกี่ยวกับอัตราค่าบริการต่างๆของต่างประเทศ ซึ่งเป็นค่าที่จะนำไปให้กับระบบในที่นี้เราจะแนะนำว่าอย่าทำการแก้ไขข้อมูลอะไรนะคะ ในช่องประเทศที่ค้นหา ถ้าท่านต้องการที่จะค้นหาประเทศไหนก็ให้ทำการพิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะแสดงแถบมา และให้ท่านทำการเลือกประเทศที่ท่านต้องการ ในส่วนของทะเบียนประเภทการส่งไปรษณีย์ ประเภทการส่งไปรษณีย์นะคะ ก็ให้คุณทำการระบุในแต่ละรายการนะคะ เช่น คุณต้องการที่จะทำรายการ ต้องการระบุว่าต้องการที่จะให้มีการลงทะเบียนหรือไม่ก็ให้ทำการเลือกใช่กับไม่ใช่นะคะ โดยให้ทำการคลิกปุ่มแก้ไขก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือก ในส่วนของการนำจ่ายด่วน คุณต้องการที่จะให้มีประเภทการส่งไปรษณีย์แบบนำจ่ายด่วนหรือไม่ ถ้าต้องการก็ให้คลิกใช่ ปุ่มตอบรับก็เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นให้ทำการคลิกปุ่มบันทึก ทะเบียนอำเภอและรหัสไปรษณีย์ เป็นข้อมูลของอำเภอหรือเขตต่างๆในประเทศ จะมีรหัสไปรษณีย์ สามารถทำการเพิ่มลบแก้ไขได้นะคะ ถ้าท่านต้องการที่จะดูก็ให้ทำการคลิกปุ่มถัดไปนะคะ แล้วดูในส่วนของรหัสไปรษณีย์กับอำเภอหรือเขต ถ้าต้องการที่จะค้นหาก็ให้ทำการคลิกปุ่มค้นหา อาจจะค้นหาจากรหัสหรือจากชื่อ ก็จะแสดงขึ้นมาให้เราทราบนะคะ หากท่านต้องการที่จะเพิ่มก็คลิกปุ่มเพิ่ม แล้วทำการเพิ่มรหัสไปรษณีย์ ใส่รายละเอียดอำเภอหรือเขต และหมายเหตุหลังจากนั้นทำการคลิกปุ่มบันทึก